พุทธคุณพระเครื่อง พุทธคุณพระเครื่องกับหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย จังหวัดชุมพร อริยสงฆ์ผู้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย วันนี้นำเหรียญกลมที่จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบห้า ปีของหลวงพ่อ มาให้ศึกษากัน เหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นรูปปู่เจ้าฟ้าศาลาลอย ที่หลวงพ่อนับถือเป็นอย่างมาก หลวงพ่อเคยกล่าวถึงเหรียญรุ่นนี้เอาไว้ว่า เหรียญรุ่นนี้ดีนักหนา เพราะมีรูปปู่เจ้าฟ้าอยู่ในเหรียญด้วย จึงทำให้เหรียญมีความเข้มขลังเป็นอย่างมาก นั่นเอง เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายกับผู้ที่บูชาและนำติดตัว มีการจัดสร้างด้วยกันสองเนื้อ คือเนื้อนวะและเนื้อทองแดง ที่นำมาให้ชมนี้เป็นเนื้อทองแดงบล็อกธรรมดา จำนวนจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญดีของหลวงพ่อที่น่าบูชาน่าสะสมอย่างยิ่ง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ